สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้นะคะแม่ควาน ไอ้บางบ้างไอ้บักเกิด วันนี้แม่ควานก็มาปลูกหญ้าอีกนะคะ คุณแม่ขา นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มาปลูกหญ้าเพื่อจะไว้ให้คุณยายได้ทาน ตบบางๆ ตบแบบคือตบนี่ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ ที่ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ที่ปลูกก่อนก็ขึ้นสูงแล้วนะคะ บางที่ก็ บางสวนก็สูงมากแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็มาปลูกกันได้ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ยอดก็ไว้ให้คุณยาย ลำต้นก็มาปลูกนะคะ นี่นะคะ เมื่อวาน 2 วันที่ผ่านมาก็เจอฝนนะคะ ก็หญ้าก็เริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นแล้วนะคะ ตรงที่แห้งแล้งมานะคะ ก็ขึ้นแล้วนะคะ หญ้าก็ขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ นี่นะคะ สวยแล้วนะคะ ที่ปลูกก่อนๆ นะคะ หญ้าก็เริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นแล้วนะคะ อีกประมาณไม่ถึง 1 เดือนก็อาจจะพอตัดได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ผลงานก็ออกมาอย่างเด่นชัดแล้วนะคะ หญ้าก็เป็นสวนหญ้าที่ใหญ่นะคะ ช้างตกงานนะคะ ได้คนละ 1 ไร่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็สูงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ประมาณ 1 อาทิตย์ ถ้าฝนตกดีๆ นะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์อีกก็คงจะพอตัดได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ที่ของเรานะคะ ที่ปลูกก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ สู้ๆ กันไปนะคะ ช้างแก่ชราตกงานนะคะ นี่นะคะ ที่ปลูกก่อนๆ นะคะ ก็สวยแล้วนะคะ ต้นสูงด้วยนะคะ สวยด้วยสูงด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงไหนปลูกก่อนก็จะขึ้นสูงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ที่ปลูกก่อนก็จะขึ้นสูง ขึ้นตามลำดับนะคะ เพราะว่าหญ้าของเราก็ไม่ พันธุ์ของเราก็ไม่ค่อยจะมีเยอะนะคะ ก็อาศัยปลูกด้วยนะคะ ให้คุณยายได้กินด้วยนะคะ ทั้งที่ไถทั้งหญ้านะคะ ก็ได้ความเมตตามาจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ท่านเมตตาช่วยเหลือเข้ามานะคะ เลยมีคะแนนนะคะ ซื้อสวนหญ้าไว้มาปลูกนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ ค่ารถไถนะคะ ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่ท่านเมตตาคะแนนมาช่วยเหลือนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอา นี่นะคะ หญ้าที่แทรกแซงขึ้นมาออกนะคะ เพื่อหญ้าที่เราจะไว้ให้ยายนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้องเอาออกนะคะ ปลูกเสร็จเราก็จะต้องเอาหญ้าแบบนี้ออกอีกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ เพื่อให้หญ้าที่เราต้องการสวยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวย เริ่มแตกหน่อแตกกอ เพราะได้เจอน้ำฝนนะคะ นี่นะคะ ได้เจอฝนนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ นี่นะคะ เอาออกนะคะ เพื่อต้นหญ้าจะได้สวยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ เพราะเจอฝนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตรงที่ปลูกใหม่อีกนะคะ ตรงที่เราเริ่มทยอย นี่ก็ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ปลูกใหม่นะคะ วันนี้ก็เอามาอีกสองคันรถนะคะ ก็เกือบจะเต็มนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็เกือบจะเต็มนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มทยอยขึ้นค่ะ นี่นะคะ ที่ปลูกใหม่ เราจะใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็รองพื้นนะคะ รองพื้นแล้วก็เอาหญ้าลงนะคะ แล้วก็กลบนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็กำลังขึ้นนะคะที่ตรงทยอยกันนะคะในปลูกก่อนก็ขึ้นก่อนอันไหนหลังก็ขึ้นหลังนะคะ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งก็จะเสร็จแล้วนะคะก็จะเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะปลูกเสร็จนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะขอบคุณ ทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ